นะ แน่นานดีฝ่า เพราะว่าอะไรรู้ปะ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้มันดีขึ้นน่ะเอ้ยแต่ผิวดีนะ อืม เราก็ต้องคิดแล้วคิดอีกว่า จะทำอะไรดีใช่ไหมอืม อะไรหนังหน้า อืม เบาๆนะขัดแรงเดี๋ยวดำรู้อ่ะปะ ขัดแรงมันจะดำ อืมเพราะเราลองมาแล้วนะ ขัดแรงมันจะดำ เราไม่ชอบสรุปอะไรเลยใช่เลยเราไม่ชอบสรุปเพราะว่าเรายังไม่ได้พิสูจน์ว่ามันจริงหรือเท็จ อืม ใช่เลยอ่ะ นะ ให้ดู อืมอ่านนะหรอไม่ถูกทั้งโอ้ โฉโคก ถ้าเสียเวลาเราก็แค่ลอง กดลงไปนิดนึงนะคะ ให้ลงไปนะ อืมดูแลหน้าได้ใช่ปะอืม อืม ค่ะก็แค่ว่า น่าจะต้องทาครีมหน่อยนะเนี่ย นะน่าจะได้ดีๆหน่อยนะค่อยๆขายไปนะ อืม มีว่าตรงไหนดำบ้าง อ่ะก็ค่อยๆขายไป ดูแลตัวเองไปก่อนนะช่วงนี้ อย่าไปเครียด มันจะคิดไม่ไม่มันคิดว่าโอ้มีตังค์ไม่เท่าเปล่า เพราะว่ามันไม่ใช่ว่า มีตังค์ไม่เท่าเขาหรือว่ามีเท่าเขาอ่ะ มันไม่ใช่ปัญหาเข้าใจปะ เพราะว่า พ่อแม่เราก็เลี้ยงมาจนโตแล้วเราจะคิดว่าเรารวยหรือจนทำไม ใช่ปะล่ะเราก็เลยคิดว่า เราก็เลยคิดว่าเราชอบคัตเตอร์จังเลย <laughs> ไม่ได้ชอบหรอกเราจะบอกว่า เราจะบอกว่า เราจะพรีเวดดิ้งเอาไหนดี <laughs> เราเบื่อในหลวงทุกคนเพราะแกไม่ให้ตังค์เราอะ ใจปะทั้งทั้งที่ แกว่าเราสวยปะ <laughs> เราพูดจริงนะตั้งแต่เราเดินมาทั้งชีวิตนะเราไม่เคยเจอใครสวยเท่าเราเลยนะจริงๆเราพูดจริง เพราะทำไมรู้ว่าเราคิดดีอยู่ตลอดเว้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราสวยว่ะ ในขณะที่ทำไมพวกนี้แม่งไม่สวยเลยไม่ดูแลตัวเองอืม สวยเท่าเราได้ไง ไม่ค่อยดีอย่าไปคิดอะไรให้มันเยอะแยะเข้าใจว่าลาก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานอร่อยปะโตะ <laughs> นี่นะเราห้ามใช้โทรศัพท์ไงเข้าใจว่าเราเพราะเราเป็นตัวอย่างอยู่เราโดนบังคับให้เป็นตัวอย่าง <laughs> เข้าใจว่าเราเราเราห้ามใช้โทรศัพท์เอ้ยสิ่งที่ดีขึ้นคือเราสวยกว่าพวกนั้นนะ พูดตรงจริง สวยกว่ามาก ถ้าเทียบนะเราดูดีกว่ามากเราบอกเลย อืม เราบอกเลยสามนาทีสามสิบสี่